สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนท่านผู้ชมครับ รักษาตัวเองนะครับ จากอาการเข่าเสื่อมนะครับ เข่าล็อก เข่าบวม ปวดเข่านะครับ หลายๆท่านก็มีอาการเช่นนี้เนาะ สมัยก่อนเนี่ยคนที่จะเป็นอาการเข่าเนี่ยน่าอายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยจะมีอาการปวดเข่า แต่สมัยนี้ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ สามสิบ ปวดแล้วนะครับ บางคน ยี่สิบ ปลายๆก็ปวดแล้วนะครับ แปลกไหม แปลกเนาะหนึ่งเลยครับ มาจากอาหารการกิน สองครับ มาจากอิริยาบถท่าทางในการใช้ใช้งานของร่างกายเรานะครับ สองอย่างนี้แหละนะฮะที่มีผลทำให้เรานั้นปวดเข่าอย่างรวดเร็วนะครับ หลายคนเวลาปวดเนี่ยนะครับ มันทรมานมากนะครับ มันจะมีอาการจี๊ดเหมือนเจ็บเหมือนปวดนะครับ เหมือนมันติดขัดนะครับ มันจะมีหลายสาเหตุนะครับ แล้วก็อาการก็จะคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับ พอมีอาการปวดแสบนะครับ เหมือนแบบว่ามันเคล็ดมันปวดอยู่ข้างในนะครับ ก็ยังไม่ไปหาหมอหรอกนะ ส่วนมากก็ซื้อยามากินเนาะ ซื้อยามากินก็บรรเทาได้ในระดับหนึ่งนะครับ <coughs> พอปล่อยนานเข้านานเข้าก็หนักขึ้นครับ ยาก็จะเอาไม่อยู่ ก็ต้องไปหาหมอครับ ไปหาหมอเสร็จก็ต้องทำการตรวจนะฮะ วิจัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรกันแน่นะครับ โดยเบื้องต้นก็ต้องให้ยาแก้อักเสบ ยาคลายเส้น อะไรพวกนี้มากินนะครับ <coughs> ยาคลายกล้ามเนื้อ รักษาอยู่อย่างนี้ครับ มันก็จะบรรเทาเบาบางนะครับ พอหนักขึ้นหนักขึ้นเข่าจะบวมแล้วครับ เข่าจะบวมนะฮะ เข่าบวม เราก็เอ๊ะทำไมเข่ามันบวมล่ะ เข่าบวมเพราะว่าเอ็น คือเข่ามันมีสองส่วนนะครับ มันจะมีเยื่อหุ้มเข่าทั้งสองส่วนเลยนะ ไอ้เยื่อหุ้มเข่านี้แหละครับ มันจะแตกครับ มันจะฉีกครับ เพราะว่ามันเกิดการบดขยี้มากเกินไปนะครับ บดขยี้น้ำหนักเยอะ บดขยี้น้ำหนักเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เยื่อหุ้มเข่าแตกครับ พอเยื่อหุ้มเข่าแตกปุ๊บ เข่ามันจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับ มันจะสร้างน้ำขึ้นมาครับ เพื่อรักษาตัวมันเองนะครับ พอน้ำขึ้นมาปุ๊บ เข่าจะบวมครับ น้ำจะอยู่ในเข่าครับ บวมมาลึงชึง กว่ามันจะสลายไปเนี่ย อู้นานครับ บางคนต้องไปเจาะออกนะฮะ หลายคนต้องไปเจาะ เสียเงินเจาะแล้วครับ อย่างน้อย สามร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทแล้วแต่นะฮะ แต่ที่ มันก็ได้ยามากินนะครับ หนักเข้าหนักเข้าจังปล่อยไว้อย่างนี้เรื้อรัง เดี๋ยวบวม เดี๋ยวเจาะ เดี๋ยวบวม เดี๋ยวเจาะอยู่อย่างนี้ หมอจะนัดเอ็กซเรย์แล้วผ่านะครับ อ่า ถึงตรงนี้ก็ไม่อยากไปถึงตรงนั้นกันเนาะ เราก็ต้องหาวิธีรักษานะครับ ซึ่งผมมาเจอวิธีรักษาท่านผู้ชมของอาการเข่าติดเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ ง่ายครับท่านผู้ชม ง่ายมากแต่หลายคนไม่เชื่อคนที่เชื่อก็โชคดีไปครับทำแล้วก็หายนะครับตอนที่ผมเป็นเนี่ย ผมนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บผมจะเอาเข่าออกไม่ได้ครับมันติดฮะมันมันถ้าเอาออกมันจะปวดอะเราค่อยๆง้างออกครับปื๊ด ถึงจะออกได้แล้วค่อยเดินไปนะครับ นั่นแหละอาการเริ่มต้นนะครับมันจะแบบโหอะไรมันทรมานขนาดนี้วะเนี่ย นะครับแล้วมันก็จะเป็นกันเกือบทุกคนแล้วแต่ระยะเวลานะครับว่าเรานั้นใช้ เข่าเรามากน้อยเพียงใดเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ตอนนี้มาดูวิธีรักษาก่อนดีกว่า วิธีรักษาครับมันไม่ยากเลยครับ เปิดใจเชื่อผมก่อนผมหายผมปวดมาตั้งสองปีผมยังหายได้นะครับ มันมีสามขั้นตอนครับขั้นตอนที่หนึ่งครับท่านผู้ชมให้เราเอาเข่าข้างที่เป็นนะครับยกขึ้นมาตีครับตีรอบๆครับตีรอบๆจะตีหรือจะทุบก็ได้แล้วแต่ชอบ ตีหรือทุบก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับรอบๆนะทั้งบนทั้งล่างทั้งข้าง รอบๆอย่างนี้นะครับ ตีแรงแค่ไหนอะ เท่าที่เรารู้สึกดีนะครับตีให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกดีนะครับไม่ใช่ตีหรือทุบจนเจ็บไม่ใช่นะครับ ตีเข้าไปครับให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับให้รู้สึกดีครับก็ตีเข้าไปรอบๆนานแค่ไหนอะแล้วแต่ความพอใจครับอาจจะสามสิบวินาทีอาจจะหนึ่งนาทีอาจจะสองนาทีสามนาทีก็แล้วแต่ก็ตีไปครับ รอบๆอย่างนี้นะครับ กี่ครั้ง ก็แล้วแต่เวลาไหน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาเลยครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับสี่เวลาเลย ตีให้รอบเลยนะครับ การตีอย่างเงี้ยหนึ่งเลยมันจะช่วยสลายน้ำนะครับน้ำที่มันขังอยู่ในเข่ามันจะค่อยๆแตกสลายซึมไปเรื่อยครับปึ๊บปึ๊บแล้วเราไปเจาะออกแล้วคราวนี้นะตีไปเรื่อยนะครับตีไปเรื่อยใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับอาจจะประมาณ สาม สี่ ห้า วันก็แล้วแต่มันก็ตีไปเรื่อยท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองครับให้ท่านผู้ชม เหยียดขาไปข้างหน้าครับอย่างนี้ครับให้ตึงที่สุด อ่าใครเหยียดได้ก็เหยียดถ้าเหยียดไม่ได้ก็เตะเบาๆยืนเตะนั่งเตะได้หมดนะครับ อย่าเตะจนเจ็บนะครับท่านผู้ชมเตะให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับให้เรารู้สึกว่าเป็นการรักษาเป็นการบำบัดเป็นการผ่อนคลายนะครับอย่าไปเตะแบบฟุตบอลเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะครับก็เตะมายืดยืดไปอย่างนี้นะครับ ใครเตะไม่ไหวก็ยืดเอานะครับยืดเอาให้เส้นมันยืดถ้าเส้นเข่าไม่ยืดยังไงก็ไม่หายนะครับให้มันยืดให้ได้นะครับ ให้มันยืดออกมาให้ได้เส้นเข่ามันจะ เวลาร่างกายเรามันเกิดอาการเข่าล็อกเข่าเจ็บเข่าเบือนมันจะหดครับมันจะมีเส้นบางเส้นในเข่าแล้วมันจะหดเข้าไปครับคราวนี้พอหดเข้าไปปุ๊บเอาออกยากนะครับ เผลอๆจะเป็นพังผืดที่เข่าไปกันใหญ่ต้องขยับนะครับ ก็ทำอย่างนี้คู่กันไปสองท่านะครับทำคู่กันไป เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะครับทำทุกวันทำไปเรื่อยๆนะครับระยะเวลารักษาตัวเนี่ยแล้วแต่ครับว่าใครเป็นมากเป็นน้อยนะเป็นมากก็หลายเดือนหน่อยนะครับเป็นน้อยก็ประมาณเดือนสองเดือนก็หายนะครับสองท่าผ่านไปท่าสุดท้ายครับท่านี้คือท่าโหดเลย คนที่เป็นเข่าเสื่อมเข่าล็อกเข่า เอ็นเข่า ฉีกหรือว่าจะเป็น เยื่อบุเข่าเสื่อมหรือว่าแตกเนี่ยนะครับเวลา นั่งคุกเข่าจะนั่งไม่ได้ท่านผู้ชม นั่งไม่ได้เด้งออกเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝืนนะเอานั่งให้ได้เริ่มต้นเรานั่งกับโต๊ะอี้นะฮะเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเรายกขาขึ้นมาครับข้างที่เป็นนะ ยกขึ้นมาได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนอ่าได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ มันจะปวดนะพอยกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมพอเข่ามันพับปุ๊บเส้นมันที่หดมันจะโดนง้างออกมันจะปวดมากนะครับก็ต้องทนนะครับทนอย่างเงี้ยสักสามสิบวินาทีนะครับสามสิบวินาที แล้วก็ค่อยเอาออกนะครับตอนเอาออกก็จะทรมานหน่อยนะครับดึงมันยืดออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอท่านผู้ชมทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ท้ายที่สุดท่านผู้ชมต้องทำอย่างนี้ได้ครับเอามันไว้ใต้ก้นคือนั่งคุกเข่าทั้งสองข้างได้ อ่าถ้าท่านผู้ชมนั่งท่านี้ได้เมื่อไหร่เข่าท่านผู้ชมหายแน่นอน คนที่เป็นเข่าเสื่อมนะครับ คนที่เป็นเข่าเสื่อมเข่าล็อกเข่าติดเข่าบวมเนี่ยจะหายนะครับต้องนั่งอย่างนี้ให้ได้นะครับเอาให้ได้นะท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ค่อยขยับเข้ามาขยับเข้ามานะครับก็มีแค่สามท่าในการรักษา ผมเป็นเนี่ยโอ้โหเหมือนตกนรกท่านผู้ชม มันไม่หายสักทีนะหลายปีนะโอ้โหนั่งห้องน้ำนี่ลุกขึ้นมานี่โอ้โหเข่าติดอย่างเงี้ยครับต้องค่อยง้างออกแล้วค่อยเดินออกไปครับแล้วผมอายุตอนนั้น รู้สึกจะสามสิบ ปลายๆนะไปแล้วอะโอ้โหทรมานสุดๆเลยนะครับ ยาอะไรก็เอาไม่อยู่กินก็ได้แค่บรรเทานะครับ ได้แค่บรรเทาเพราะว่าเราใช้เข่าหนักเกินไปนะครับสาเหตุที่เป็นฟังให้ดีนะครับ สาเหตุที่เป็นนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง เราใช้เข่ามากเกินไปด้วยการยืนนานเกินไปครับ คุณยืนนานเกินไปครับน้ำหนักตัวคุณยิ่งมากเท่าไหร่มันยิ่งบดขยี้เข่ามากเท่านั้นนะครับยืนนานเกินไปสอง หลักๆเลยนะขึ้นกระไดมากเกินไปครับ ลงกระไดไม่เท่าไหร่แต่ขึ้นกระไดเมื่อไหร่นั่นแหละ ไม่ว่ากระไดนั้นมันจะสูงแค่ห้าขั้น เจ็ดขั้น ห้าขั้นเจ็ดขั้นกันแล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณขึ้นทุกวัน เกิดอาการขึ้นกระไดทุกวันนะครับ เข่าคุณจะพังโคตรไวเลยเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่า คนสมัยนี้จะเป็นง่ายเพราะมันขึ้นตึกขึ้นอาคารที่สูงๆเยอะนะเฉพาะคนเมืองเป็นง่ายเลยนะครับเป็นง่ายๆขึ้นกระไดครับ เวลาขึ้นกระไดนะครับท่านผู้ชม ผมสาธิตหลายครั้งการขึ้นกระไดเราก้าวไปใช่ไหม น้ำหนักทั้งหมดนะครับมันจะลงไปที่เข่าข้างนั้นเวลาเราก้าวขึ้นตอนก้าวอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราก้าวขึ้นเมื่อไหร่นะดูนะครับน้ำหนักจะลงนี่นะหนึ่งสองสามไปแล้วครับน้ำหนักลงเข่านะเห็นไหมพอก้าวปุ๊บน้ำหนักลงเข่าข้างนี้แล้วปื๊ดทั้งหมดเลยน้ำหนักตัวคุณมีเท่าไหร่ บางคนน้ำหนักเจ็ดสิบก็เจ็ดสิบกิโลแหละลงไปในเข่าข้างนั้นครับ แล้วมันก็สลับเข่าขึ้นขึ้นกระไดขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหคุณลองนึกสภาพดูครับ การขึ้นกระไดทำให้การบดขยี้ เยื่อหุ้มเข่าแตกสลายได้โคตรง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่จะเป็นกันเยอะมากเลยครับปวดเข่าและและและที่สำคัญการกระแทก การกระแทกทำให้เข่าเสื่อมโคตรไวนะครับการกระแทกเกิดจากอะไรบ้างอ่ะ การกระโดดครับ การกระโดดครับการวิ่ง การวิ่งการกระโดดครับ นึกถึงนักกีฬาบาสเกตบอลวอลเลย์บอลกันแล้วกัน นะครับ บาสเกตบอลเนี่ยพออายุเข้าสี่สิบห้า สี่สิบกลางๆนะบางคนไวกว่านั้นอีก บา <coughs> งคนไวกว่านั้นแต่ส่วนมากที่ผมเจอนะผมว่า เพราะเพื่อนผมเป็นนักบาสเกตบอลเยอะนะครับจะมีอาการเหมือนกันหมดนั่นก็คือเข่าอักเสบครับ เอ็นหัวเข่าอักเสบครับ หมอนรองกระดูกเข่าเสื่อมอู้เยอะนะครับหลายอาการ ปวดเข่าครับแล้วก็ต้องผ่าเข่าเกือบทุกคนเลยครับคนที่เป็นนักบาสเกตบอลนะครับไม่เชื่อลองไปถามนักบาสเกตบอลดูได้หลายคนนะครับ เมื่อเขาใช้ร่างกายที่โหดนะครับเมื่อมีการกระโดดมากๆเข่าจะพังไวนะครับ นะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องกระโดดมากก็ไม่น่าจะพังไวนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องกระโดดนะครับกระโดดกระโดดกระโดดกระแทกปึ้งปึ้งปึ้งเข่ากระโดดกระแทกกระแทกเงี้ยเอาเถอะครับนักกีฬาวอลเลย์บอล บาสเกตบอลตะกร้อเนี่ย ก็จะมีอาการปวดเข่ามาก ในตอนที่อายุสี่สิบกลางๆนะครับ สุดท้ายจบด้วยการผ่านะครับต้องระมัดระวังกันนะครับ อ่ะนี่คือสาเหตุของมันครับที่เป็นเข่า นะเพราะฉะนั้นลองลองทบทวนดูที่ว่าตัวเราใช้เข่ามากน้อยแค่ไหนนะ ใช่ไหม อาชีพการงานที่เราทำทุกวันเนี่ยมันส่งผลให้เรานะใช้เข่ามากแค่ไหนโดยเฉพาะคนที่ชอบขึ้นกระไดนะ messenger ทั้งหลายไรเดอร์ทั้งหลายนะครับคนส่งของทั้งหลายหรือพนักงานออฟฟิศทั้งหลายที่ไม่ค่อยใช้ลิฟต์ขึ้นกระได โอกาสที่จะเข่าเสื่อมนั้น สูงมากๆนะครับอ่าและนี่ก็คือวิธีรักษาเข่าเสื่อมนะครับใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่บริจาคกันมานะครับห้าบาทสิบบาทขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลอง ทำตามที่ผมบอกท่านผู้ชมรับรองหายจริงๆนะครับใช้ระยะเวลาหน่อยไม่สามารถทำวันนี้พรุ่งนี้หายนะต้องค่อยๆทำนะครับแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายก็จะค่อยๆหายนะครับต้องสู้กับมันนะครับ ต้องสู้อย่าท้อใจนะครับ กดดูคอมเมนต์เยอะๆแล้วคุณจะมีกำลังใจนะครับ คอมเมนต์จากผู้คนที่นำไปทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะมีจำนวนเยอะนะครับ ท่านผู้ชมลองเข้าไปอ่านนะครับจะได้มีกำลังใจในการรักษาตนเองนะครับ ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมนะครับเก็บคลิปของผมไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านของท่านผู้ชมนะครับเจ็บปวดเมื่อไหร่เปิดคลิปผมดูนะครับมีวิธีรักษาหลายอย่างนะครับเช่นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับปวดสะโพกร้าวลงขานั่นเองนะครับหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับปวดคอร้าวลงแขนจนมึนหัวนั่นเองนะครับรวมไปถึงเอ็นหัวไหล่ฉีกนิ้วล็อกข้อมือล็อก รองช้ำ นะครับมีหมดและวิธีที่มาแรงเลยนะตอนนี้นะที่ผมรักษาคนหายนะครับ โรคซึมเศร้าครับโอ้โหโรคซึมเศร้าระดับสิบยังหายนะครับอาจารย์ผมนี่โรคซึมเศร้าระดับสิบนะครับผู้ถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นทุกอย่างที่ผมนำมาสอนท่านผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้มาจากอาจารย์ผมทั้งหมดนะครับโสพลแซ่เจงอาจารย์ผมเองนะครับเป็นคนถ่ายทอดมา หลายคนถามแล้วเอาวิธีรักษาอย่างนี้มาจากไหน อาจารย์ผมเป็นคนชอบนั่งสมาธิครับ พอนั่งสมาธินานๆเข้าก็เกิดปัญญาครับ เกิดการคิดเกิดการพิสูจน์นะครับ ก็ลองมาทำดูแล้วก็หายใช้ระยะเวลานานเนาะแต่ละโรคที่ผมมาสอนท่านผู้ชมเนี่ย ต้องผ่านการพิสูจน์นะครับ ในการทำกระบวนการลงมือทำเองเนี่ยจนกระทั่งเห็นผลถึงจะนำมาสอนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ยากมากครับกว่าจะเจอวิธีรักษานะครับขอบคุณอาจารย์โสพลแซ่เจงด้วยนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม คลิปผมมีประโยชน์มากนะครับ เก็บคลิปผมไว้นะครับกดติดตามช่องผมครับ คุณจะมีวิธีรักษาตนเองนะครับ เยอะมากแล้วก็ช่วยแชร์หน่อยครับ เพื่อที่จะส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยหลายท่านที่ไม่มีโอกาส นะครับ ที่จะได้เห็นถ้าเขาเห็นเขาก็โชคโชคดีของเขาท่านผู้ชมก็ได้บุญด้วยนะครับ รักษาตนเองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับ แล้วก็เห็นผลด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ จ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ทุกคนหายนะครับ สู้กับมันนะครับ ขยันทำอย่าไปขี้เกียจทำนะครับ สวัสดีครับ